รีบหาด่วนรับซื้อเหรียญสลึงรัชกาลที่เก้าชุดนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทใครมีเอามาแลกทองคำแท้ได้นะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีญาติร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญยี่สิบห้าตังค์ครับเป็นเหรียญยี่สิบห้าตังค์ที่มีพี่ท่านหนึ่งนะครับได้ส่งไปรษณีย์มาขายแล้วรับเงินนะครับชุดนี้นะครับรับเงิน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทครับพี่เขาบอกว่าได้ดูเหรียญคลิปเหรียญยี่สิบห้าตังค์ของคุณแบงค์แล้วพี่ไปรื้อที่บ้านแล้วพบเจอแบบที่คุณแบงค์กำลังตามหาครับพี่เลยส่งไปรษณีย์มาขายชุดนี้ครับรับเงินมากถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทครับมาครับมาครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าใครแชร์ขอให้รวยนะครับใครแชร์ขอให้รวยนะฮะมาครับมาครับแชร์ก่อนจ้าแชร์ก่อน นี่ครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่านะครับเหรียญเก่านะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอเลยนะเพื่อนเนี่ยตามหน้าจอเลยแล้วลองส่งรูปมาประเมินราคานะครับมาครับมาครับสวัสดีครับสวัสดีพี่สิริภพ FC จากนิวยอร์กครับสวัสดีพี่วุฒิครับสวัสดีพี่สถาพรงามเจริญครับสวัสดีพี่สมชายครับสวัสดีพี่อนันตทัศน์ครับสวัสดีพี่ขออร่อยครับสวัสดีเสียเจตครับผมนี่ฮะสหายร่วมรบครับสวัสดีพี่สุวิทย์ครับ FC จากเมืองชิบะครับสวัสดีห้าร้อยกว่าท่านครับสวัสดีพี่สากลครับเหรียญห้าบาทรับพศอะไรบ้างเหรียญห้าบาทมีราคาแค่สองปีคือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบและปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกปีอื่นยังไม่มีราคานะครับแจ้งกับเพื่อนๆเลยว่าปีอื่นยังไม่มีราคานะครับระหว่างรอเพื่อนๆครับระหว่างรอเพื่อนๆครับนี่ฮะมีพี่อนันตทัศน์บอกว่าคุณแบงค์ติดต่อมาหน่อย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอเลยพี่อนันตทัศน์ครับแล้วส่งรูปมาประเมินราคานี่ฮะพี่สุวิทย์ FC in Japan ครับเมืองชิบะประเทศญี่ปุ่นครับระหว่างรอเพื่อนๆมีอะไรมาให้ดูครับนี่คือเหรียญกาญจนาภิเษกครับนี่คือเหรียญกาญจนาภิเษกครับนี่ใครมีเหรียญกาญจนาภิเษกแบบนี้มีราคานี่คือเหรียญพระราชพิธีกาญจนาภิเษกที่มีราคาสูงถึงเหรียญหนึ่งห้าถึงหกพันบาทนี่คือเหรียญพระราชพิธีกาญจนาภิเษกที่มีราคาสูงเหรียญหนึ่งห้าถึงหกพันบาทมองผิวเผินทั่วไปครับมองผิวเผินทั่วไปอาจจะเหมือนกับเหรียญยี่สิบห้าตังค์หรือเหรียญห้าสิบตังค์เพื่อนๆลองสังเกตดูให้ดีครับมองผิวเผินทั่วไปจะมีลักษณะคล้ายกับเหรียญนี้พี่ๆท่านใดครับมีเหรียญกาญจนาภิเษกสังเกตดูนะครับบางเหรียญเนี่ยจะมีราคาหน้าเหรียญแบบสูงๆแบบนี้ด้วย บางทีจะมีราคาหน้าเหรียญแบบสูงๆแบบนี้ด้วยคือนี่ครับราคาหน้าเหรียญ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพื่อนๆพี่ๆดูครับถ้ามีแบบราคาหน้าเหรียญ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแบบนี้มีราคาถ้าเป็นราคาต่ำๆพวกห้าสิบตังค์สลึงพวกนี้ราคายังไม่แพงครับที่ต้องย้ำกับเพื่อนๆหลายรอบเพราะมีหลายๆท่านนำเหรียญกาญจนาแบบนี้ครับไปใช้ปะปนกับเหรียญสลึงฟังให้ดีครับนำเหรียญกาญจนาหน้าเหรียญ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแบบนี้ไปใช้ปะปนกับเหรียญสลึงซึ่งทำให้ท่านเสียประโยชน์อย่างมากมายครับซึ่งทำให้ท่านเสียประโยชน์อย่างมากมายเหรียญกาญจนาเหรียญซ้ายอันหนึ่งห้าถึงหกพันเหรียญขวาเหรียญหนึ่งหนึ่งบาทราคาต่างกันเยอะมากครับเพื่อนๆราคาต่างกันเยอะมากจริงๆใครมีแบบนี้นะผมรับซื้อครับ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยครับอ่าเพื่อนๆครับพี่ๆท่านใดครับมีบ้านใดมีเครื่องกระเบื้องครับกาน้ำชาแบบนี้ครับนี่กาน้ำชาปั้นน้ำชาแบบนี้ผมยินดีรับซื้อนะครับให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนมีราคาตั้งแต่หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านนะครับบางบ้านนะผมซื้อมาทีเป็นสิบ สิบล้านบาทนะครับจากเครื่องกระเบื้องเครื่องเงินนะครับเครื่องกระเบื้องถ้วยชามแบบนี้นะครับก็มีราคานะครับสภาพสมบูรณ์ชุดชุดหนึ่งหลักหมื่นนะสภาพสมบูรณ์นะครับแบบนี้นะครับชุดหนึ่งหลักหมื่นนะครับใครมีพวกนี้นะสามารถ add ไลน์ ไอ ดี แล้วส่งมาได้นะส่งมาแล้วรับเงินเลยครับสวัสดีพี่มิตรครับ FC จากไต้หวันฮะนี่ครับกดไลค์รัวๆกราบงามๆพี่ชายครับใครมีเครื่องเบญจรงค์แบบนี้ยินดีรับซื้อครับเครื่องเงินครับเครื่องเงินแบบนี้ครับเครื่องเงินทำจากเงินเครื่องเงินถมด้วยทองครับแบบนี้เนี่ยผมยินดีรับซื้อนะให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนสามารถส่งไลน์มาได้นะครับเครื่องเงินขันเงินเข็มขัดเงินนะครับให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนนี่ขันแบบนี้ครับขันพานแบบนี้ฮะนี่มีส่งมาขายเป็นประจำเกือบทุกวันครับมีส่งมาขายเป็นประจำเกือบทุกวันไม่ว่าแบบนี้นะครับรับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านนะครับเครื่องกระเบื้องเครื่องไรคำพระเครื่องพระบูชาครับ พระบูชาแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ครับหลวงพ่ออะไรก็แล้วแต่ส่งรูปมาประเมินราคาเผื่อบางองค์มีราคาหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านครับไปครับเราไปดูกันดีกว่าครับอย่าลืมนะใครที่มีเหรียญกาญจนาย้ำอีกหนึ่งรอบครับพี่ๆท่านใดครับที่มีเหรียญกาญจนาภิเษกแบบนี้ดูนะถ้าของท่านเป็นเหรียญที่มีหน้าเหรียญสูงๆแบบนี้ครับมีราคาแน่นอนเหรียญหน้าเหรียญจะเขียนว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทแบบนี้ครับหน้าเหรียญสูงๆมีราคาแน่นอนครับมาครับมาครับ capture เก็บไว้ดูครับ capture เก็บไว้ดูอันต่อไปครับมาครับพี่ๆดูครับ <coughs> ใครส่งไลน์มาแล้วผมเปิดอ่านแล้วผมไม่ได้ตอบแสดงว่าของของท่านไม่มีราคานะครับฟังไม่ผิดแน่นอนครับส่งไลน์มาแล้วเปิดอ่านแล้วไม่ได้ตอบแสดงว่าของของท่านไม่มีราคาครับเมื่อกี้มีคนถามถึงเรื่องเหรียญห้าบาทครับมีคนถามถึงเรื่องเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าครับดูครับนี่คือเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าที่เมื่อกี้มีคนถามครับว่าปีไหนมีราคาย้ำนะครับเหรียญห้าบาทมีราคาแค่สองปีครับคือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบและปีสอง พันห้าร้อยสี่สิบหก ครับ มีราคาแค่สองปีเท่านั้น ย้ำนะครับ มีราคาแค่สองปีคือ สี่สิบ และ สี่สิบหก ครับ จะไปเร็วครับ พี่ๆท่านใดที่รู้แล้วครับว่าเหรียญห้าบาทที่ขายได้ อย่างนี้อันละ สี่พัน ถึง หนึ่งหมื่น อย่างนี้ สามร้อยห้าสิบ ถึง เจ็ดร้อย รบกวนครับ พิมพ์ สี่สิบ กับ สี่สิบหก แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ พี่ๆท่านใดที่รู้แล้วครับว่าเหรียญห้าบาทขายได้ มีราคาต้องเป็นปี สองห้าสี่ศูนย์ และปี สองห้าสี่หก รบกวน capture ครับ และพิมพ์ สี่ศูนย์ สี่หก แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ เป็นกำลังใจให้กัน กดแชร์กดไลค์เป็นค่าครูครับ ท่านไม่ได้เสียอะไรเลย กดแชร์กดไลค์เป็นค่าครูให้ผมเฉยๆ ดูนะครับ ปี สี่สิบ ปี สี่สิบหก แบบนี้มีราคา แบบนี้ สี่พัน ถึง หนึ่งหมื่น แบบนี้ สามร้อยห้าสิบ ถึง เจ็ดร้อย ครับ มาครับ ยี่สิบห้า ตังค์ สี่หนึ่งสองขอบมีราคาไหม เหรียญ ยี่สิบห้า ตังค์มีราคาเฉพาะ สี่สอง และ สี่สี่ เท่านั้นนะครับ ปีอื่นไม่มีราคาครับ มาครับ capture ครับ capture ครับ โอ้ยมีคนกดมาเต็มเลย พี่วราพรกองแก้ว พี่มิสเตอร์สุวรรณนะครับ ก็กดมานะฮะ ไปครับ เอาอันต่อไปครับ มีอะไรให้เพื่อนๆดูครับ เดี๋ยวหาก่อนนะฮะ เดี๋ยวหาก่อนครับ นี่คืออะไรเอ่ย นี่คือเหรียญห้าสิบตังค์ครับ นี่ มีมาใหม่ๆเรื่อยๆครับ นี่คือเหรียญห้าสิบตังค์ที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่เก้าครับ เป็นเหรียญที่ผมบอกเพื่อนๆว่าใครมีสภาพสวยผมรับซื้อเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาท ฟังไม่ผิดแน่นอนครับ ใครมีเหรียญห้าสิบตังค์รุ่นนี้ครับ สภาพสวยๆผมรับซื้อครับ หนึ่งเหรียญ หนึ่งหมื่น บาทครับ สามารถนำมาแลกเงินสดหรือมาแลกทองคำแท้ได้ครับ ดูนะครับ ใครที่มีเหรียญห้าสิบตังค์สังเกตดูตามแบบที่ผมบอกครับ ลืมส่งของสนธยาอีกหนึ่งชุด สั่งมาชุดเดียวชุดที่สองยังรอรับอยู่เนอะ เดี๋ยวผมให้แอดมินดูให้นะครับ พี่สนธยาครับ ดูนะครับ เหรียญห้าสิบตังค์ปีนี้เท่านั้นถึงจะขายได้ เหรียญห้าสิบตังค์ที่ขายได้ต้องเป็นปีนี้ครับ คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ครับ ใครที่มีแบบนี้ ปีนี้คือปีสามสิบผมรับซื้อนะครับ หนึ่งเหรียญฟังไม่ผิดแน่นอนครับ หนึ่งเหรียญหนึ่งหมื่นบาท หนึ่งเหรียญหนึ่งหมื่นบาทครับ สามารถนำมาแลกเงินสดได้เลยนะ นี่แบบนี้ครับ นี่ห้าสิบตังค์ดูที่ปีอย่างเดียว ทุกท่านไม่ต้องไปดูอะไรครับ มีราคาเฉพาะปีนี้ปีเดียวฮะ มีราคาเฉพาะปีนี้ปีเดียว ห้าสิบตังค์รับซื้ออันละหมื่น หรือใครมีแบบนี้เอามาแลกทองคำแท้ได้ บางท่านไม่อยากขายเหรียญครับ เอามาแลกเป็นทองคำได้ นี่ฮะ ดูให้เป็นปีพศตามนี้คือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ มีราคาแค่ปีเดียวครับ ย้ำหลายรอบเพราะเดี๋ยวมีดราม่าอีก ย้ำหลายรอบเพราะเดี๋ยวมีดราม่าอีกครับ ว่าโอ้ยส่งมาแล้วมันไม่รับซื้อหรอกของฉันมีสามหนึ่ง สามสองเนี่ย โอ้ยอย่างงุ้นอย่างนี้มันส่งมาแล้วมันโกหกมันไม่รับจริง มันปั่นราคามันเอายอดวิว มันหลอกมันลวง โอ้โห ต่างๆนานามาเป็นชุดครับ ผมยังงงอยู่เลยนะ ผมยังงงอยู่เลยครับ ว่าแค่คุณไม่มีเนี่ย ผมต้องกลายเป็นคนหลอกลวงเลยเหรอ ผมงงมากๆครับ ผมเอาอย่างนี้ดีกว่า ผมเอาให้เฉพาะ FC ที่เข้าใจดูแล้วกันนะ ใครที่ดูแล้วไม่เข้าใจไม่ต้องดูครับ เพราะขี้เกียจตอบคำถามเยอะแยะมากมายครับ มาครับพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดครับที่รู้แล้วครับว่าเหรียญห้าสิบตังค์เหรียญนี้มีราคา หนึ่งหมื่น บาทต้องเป็นปีนี้เท่านั้นคือปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบรบกวนครับรบกวนจากใจพิมพ์สามสิบแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยครับรบกวนพิมพ์สามสิบแล้วกดไลค์รัวๆหน่อยครับเพื่อเป็นเครื่องยืนยันว่าเฮ้ยไอเหรียญห้าสิบตังค์เนี่ยที่ผมรับซื้อเนี่ยมันต้องเป็นปีนี้เท่านั้นนะคือปีสามสิบแล้วกดไลค์รัวๆมาครับยืนยันให้น้องหน่อยยืนยันให้ผมหน่อยครับมาครับมาครับนี่ฮะ capture ครับ capture แล้วกดสามสิบยืนยันให้ผมหน่อยครับแบบนี้ขายได้ครับอันละ หนึ่งหมื่น บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับ ฟังไม่ผิดแน่นอนอันละ หนึ่งหมื่น บาทครับพี่ศิรินทิพย์ถามว่างงมากมีการรับซื้อเหรียญแบบชั่งกิโลด้วยเหรียญชั่งกิโลจะใช้กับเหรียญต่างประเทศครับพี่ศิรินทิพย์ครับเหรียญต่างประเทศโลหนึ่งร้อยกว่าบาทเองนะไม่แพงครับเหรียญต่างประเทศโลหนึ่งร้อยกว่าบาทเองไม่แพงครับดูนะครับใครที่รู้แล้วอ่าผิวพิมพ์มาเต็มเลยไปไปครับไปครับอันดับต่อไปครับพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดครับมีพระเครื่องครับ สามารถเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านนี้มีพระเครื่องพระพวกนี้ครับใครมีพระเครื่องนะครับพระบูชาอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชาสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาได้ครับนี่นี่นี่ชุดปุโตครับชุดนี้นะถ้านี่ครับ ชุดนี้ครับผมรับซื้อนะองค์นี้องค์เดียวก็หลายๆหมื่นแล้วนะครับองค์นี้องค์เดียวก็หลายๆหมื่นแล้วครับนี่คือพระปิดตาของหลวงปู่โตครับนี่พระหลวงปู่โตครับนี่เพื่อนๆพี่ๆดูครับเช่าทุกวี่ทุกวันเช่าพระเกือบทุกวี่ทุกวันครับอยู่ที่ทุกท่านครับใครมีพระเครื่องก็สามารถนำมาแบ่งให้ผมเช่าบูชาได้นี่อันนี้เป็นหลวงพ่อแดงครับนี่เป็นหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับจะย่อยจะถูกจะแพงผมรับเช่าหมดเลยอย่างเงี้ยเหรียญหนึ่งพันกว่าบาทอย่างเงี้ยเหรียญหนึ่งพันกว่าบาทครับจะย่อยจะถูกจะแพงผมรับหมดเลยนี่ฮะใครมีนะครับหลวงพ่อแดงนะครับหลวงพ่อสุดนะครับนี่หลวงพ่อสุดครับผมรับหมดผมรับหมดจริงๆครับสามารถนำมาขายผมได้ถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาที่ย่านนี่อันนี้เป็นพระสมเด็จวัดปากน้ำครับพระสมเด็จวัดปากน้ำครับนี่พระคำหมากคำข้าวครับไม่ได้หยิบให้เพื่อนๆพี่ๆดูนานนี่พระคำหมากคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับเป็นพระที่สร้างขึ้นเป็นจำนวนเยอะมากๆนะแต่ผมรับเช่านะครับใครมีนะฮะผมยินดีรับเช่าไม่จำกัดจำนวนนะครับบางท่านมีมาทีเป็นร้อยๆเหรียญนะครับบางท่านมีมาทีเป็นร้อยๆเหรียญนะฮะนี่ครับพระเครื่องรับเช่าพระเครื่องเกือบทุกหลวงพ่อครับใครมีพระเครื่องพระบูชานะครับพระเก่าพระใหม่พระกล่องนะครับผมยินดีรับเช่าเนี่ยให้ราคาทุกท่านยุติธรรมแน่นอนครับสามารถ add ไลน์ ไอ ดี หรือเดินทางมาหาผมได้ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านหาง่ายครับเพื่อนๆสะดวกปลอดภัยสามารถเดินทางมารับเงินสดกลับบ้านไปได้เลยครับมามามาจ้ามาจ้าเรามาดูนี่กันดีกว่าครับนี่คือเหรียญยี่สิบห้าตังค์ครับพี่ๆท่านใดครับมีเหรียญยี่สิบห้าตังค์รุ่นนี้อยู่ที่บ้านครับรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับนี่คือเหรียญยี่สิบห้าตังค์รัชกาลที่เก้าที่ผมบอกเพื่อนๆว่าชุดนี้นี่พี่เขาส่งมาชุดนี้สามชิ้นครับพี่ก็ส่งมาชุดหนึ่ง สอง สาม สามชิ้นรับเงินถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทครับรับเงินถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทพี่ดิวบอกว่าขอไว้ใช้ครับลูกพี่พี่ดิวที่บ้านหรือเตเกะพี่ดิวอ่ะห้อยไม่หมดแล้วเชื่อผมเหนียวยิงไม่เข้ายิงไปปุ๊บติดพระทันทีครับพี่ดิวครับ อ่าหรือพี่ดิวจะมาแบ่งน้องก็ได้นะหรือพี่บิวพี่ดิวจะเอามาแบ่งน้องก็ได้นะครับน้องอยากมีหลวงพ่อพรหมอยากมีหลังค้อนครับพี่ดิวครับอยากมีหลวงปู่ทิมครับโอ้โหผมเห็นพระพี่ดิวแล้วใจสั่น <coughs> มาครับนี่คือเหรียญยี่สิบห้าตังค์รัชกาลที่เก้าที่มีราคาครับพี่ๆท่านใดมีเหรียญยี่สิบห้าตังค์รุ่นนี้ครับรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับสวัสดีพี่พยุงเดชครับกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาจ้ะนี่คือเหรียญยี่สิบห้าตังค์รัชกาลที่เก้าปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเป็นเหรียญที่ออกใช้ในชีวิตประจำวันแต่เพื่อนๆลองสังเกตที่ปีครับเพื่อนๆลองสังเกตที่ปีเหรียญมันเล็กมากนะมันเลยซูมแล้วมันไม่ค่อยชัดเหรียญเล็กมากครับดูนะครับใครพี่ๆท่านใดครับมีเหรียญยี่สิบห้าตังค์รัชกาลที่เก้ารุ่นนี้ครับรุ่นที่ทอนมาจากรถเมล์ครับรุ่นที่ทอนมาจากโลตัสเซเว่นครับดูนะดูให้เป็นปีนี้เท่านั้นครับคือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองใครมีแบบนี้เป็นเหรียญเปลือยๆแบบนี้ครับผมรับซื้อครับหนึ่งเหรียญ สี่พัน บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับเหรียญเปลือยๆสภาพแบบนี้ครับสภาพเดิมๆแบบนี้ผมรับซื้อครับหนึ่งเหรียญ สี่พัน บาทครับใครมีแบบนี้ผมยินดีรับซื้อครับสามารถแอดไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาพี่ณภัสสรบอกว่ามีเยอะเลยดูนะครับดูให้เป็นปีสี่สองเท่านั้นนะครับถึงจะมีราคาแล้วพี่ท่านนี้เขาได้ไปรื้อเจอแบบนี้ครับแล้วพี่เขาจะแกะออกจากแผงเพื่อนำเหรียญนี้มาขายครับเพื่อนำเหรียญยี่สิบห้าตังค์มาขายพี่ๆผมฝากบอกไว้เลยพี่ๆท่านใดครับมีเหรียญแผงแบบนี้มีเหรียญแผงแบบนี้อย่าไปแกะนะอย่าไปแกะครับนี่คือเหรียญยี่สิบห้าตังค์ปีสี่สองครับที่เราประกาศตามหากันครับนี่ในแพ็คจะมีเหรียญเหรียญนี้หนึ่งเหรียญครับในแพ็คจะมีเหรียญเหรียญนี้หนึ่งเหรียญใครมีแบบนี้นะ สี่พัน บาทชุดนี้ สี่พัน บาทครับผมยินดีรับซื้อครับเอามาขายผมได้อย่าไปแกะนะปล่อยไว้แบบนี้ครับชุดละ สี่พัน อีกหนึ่งอันครับมาอีกเหมือนกันครับนี่คือชุดเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าครับปีสี่สิบที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยใครมีสวยๆแบบนี้ผมรับซื้อนะครับ หนึ่งหมื่น บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับใครมีเหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่ศูนย์แบบนี้ผมรับซื้อครับเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทแผงนี้ก็คือ หนึ่งหมื่น บาทครับใครมีนะฮะเอามาขายได้อย่าไปแกะออกจากแผงโดยเด็ดขาดย้ำนะครับห้ามนำเหรียญพวกนี้ไปแกะออกจากแผงโดยเด็ดขาดเพราะทุกท่านเพราะท่านอาจจะทำให้ราคาลดลงได้อาจจะทำให้เหรียญมีรอยได้และราคาก็จะลดลงไปอย่างมากสามชิ้นนี้ครับพี่เขาได้ส่งไปรษณีย์มาแล้วรับเงินนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทใครมีแบบนี้นะครับผมยินดีรับซื้อครับพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านใดครับช่วยพิมพ์ยืนยันให้ผมหน่อยพี่ๆท่านใดที่รู้แล้วครับว่าเหรียญยี่สิบห้าตังค์รัชกาลที่เก้ามีราคาต้องเป็นปีสองห้าสี่สองเท่านั้นรบกวนพิมพ์เลขสี่สองแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยครับ รบกวนพิมพ์เลขสี่สองแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยครับพิมพ์ยืนยันให้ผมหน่อยเขาจะได้ไม่ได้บอกผมว่าผมบ้าแต่ใครจะว่าผมก็ว่าไปครับคนมีปากก็พูดไปครับ บนโลกนี้ไม่มีใครที่ไม่เคยโดนนินทาครับการนินทาเนี่ยบอกให้เลยมันเป็น มันเป็นเรื่องกิจวัตรประจำวันของคนครับมันเป็นเรื่องกิจวัตรประจำวันของคนดูนะครับอ่าพี่นาวีบอกว่าได้ความรู้มากครับดูครับใครที่รู้แล้วครับว่าเหรียญยี่สิบห้าตังค์ที่มีราคาขายได้ต้องเป็นปีสองห้าสี่สองเท่านั้นรบกวนพิมพ์สี่สองแล้วกดไลค์รัวๆให้ผมนะครับ กราบงามๆครับพี่ๆทุกท่านที่กดไลค์รัวๆครับใครกดไลค์รัวๆขอให้ทุกท่านพบเจอเหรียญแบบนี้และสามารถนำมาขายได้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านมารับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านได้เลยครับมาครับมาครับ capture นะครับ capture นะครับ capture ไว้ดูครับปีสี่สองจ้ะนี่ capture เก็บไว้ดูครับใครที่ capture แล้วนะฮะเก็บไว้ดูแล้วกดสี่สองแล้วกดหัวใจรัวๆมาครับอ่ากราบงามๆครับพี่ๆจ๋ากราบงามๆการกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นค่าครูครับถือว่าเป็นกำลังใจให้กันครับเป็นไงครับเพื่อนๆกับเหรียญยี่สิบห้าตังค์ที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าถ้าเกิดใครมีแบบนี้ผมยินดีรับซื้อนะครับชุดนี้นะจ่ายสดไปถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทครับสามารถ add ไลน์ ไอ ดี และส่งรูปมาประเมินราคาท่านใดที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะครับสามารถส่งไปรษณีย์เคอรี่ขนส่งทุกชนิดเนี่ยมาขายได้มารับเงินสดทันทีนะครับเหมือนกับท่านเดินทางมาหาผมเองถึงที่ร้านเลยนะครับวันนี้นะครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทั้งเก้าร้อยท่านไปก่อนพบกันใหม่วันศุกร์นะครับพรุ่งนี้ขออนุญาตงดไลฟ์หนึ่งวันนะพบกันใหม่วันศุกร์นะครับสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครั
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง
บ
add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรียานร้านเปิดทุกวันนะครับ